เรามีแต่เรื่องราวดีๆนะคะเรื่องความเชื่อเรื่องความสิริมงคลก็มีกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องกินจะพลาดได้อย่างไรจะพาคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่เป็นคอกาแฟนี่นะไปกินกาแฟร้านนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันเด็ดมันพิเศษตรงที่ว่าเขามีมะพร้าวน้ำหอมเป็นส่วนประกอบด้วย
ฮะ
โอ้บักพร้าวน้ำหอม
แล้วมัน อร่อยจริงๆไปดูว่าจะใช้มะพร้าวบักน้ำหอมลูกใหญ่ขนาดไหนนะ
ค่ะ บักพร้าวน้ำหอมคุณชนะ
อ้าว จัดไปจัดไปจัดไป
ค่ะ
อ้าวพูดถึงร้านกาแฟก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปเลยนะจ๊ะแต่ว่าร้านนี้ร้านกาแฟ
ครับ
นิลเฟรช คอฟฟี่ แอนด์ เฟรนด์ ไม่เหมือนใครค่ะไปดูบรรยากาศก่อนนี่ร่มรื่นนะมีต้นไม้นานาชนิดเหมือนว่าเรานั่งอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้ที่มีความเป็นธรรมชาติเย็นสบายอยากจะผ่อนคลายร้านนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะแต่พอเข้าไปข้างในแล้วอ้าสั่งกาแฟดื่มหน่อยดีกว่าต้องยกให้เมนูเด่นเมนูนี้เลย
ครับ
เมนูอะไรอ้าวเข้าไปในร้านไปส่องดูกันใกล้ๆเมนูที่ว่านี้คือกาแฟมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
โอ้
ค่ะ
คือนอกจากจะชงกาแฟเข้มๆแล้วนะเขายังมีน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นส่วนประกอบ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำมะพร้าวมีเนื้อด้วย
โอ้นี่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 
เนื้อมะพร้าวอ่อนวางท็อปปิ้งข้างบนนะคุณ
ครับ
แล้วพูดเลยนะว่าพอมันผสมผสานกันเนี่ยรสชาติกลมกล่อมหวานหอมน่ารับประทานมาก
มีทั้งแบบร้อนแบบเย็น
โอ้
เลือกได้ตามความชอบใจแล้วบอกเลยนะว่าการชงกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยต้องใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมถึงลูกนึงเลยนะ
ครับ โอ้
ฮะ
ทุ่มกันขนาดนั้นใส่กันแบบเข้มข้นคุณภาพคับแก้วจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ใครเห็นแบบนี้แล้วอุ้ยอดรนทนไม่ไหวบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าไปลองลิ้มชิมรสกันได้ที่ร้านกาแฟนินเฟรช คอฟฟี่ แอนด์ เฟรนด์
จ้ะ
อยู่ริมถนนประจวบคีรีขันธ์ทางเข้าตัวเมืองประจวบนั่นแหละใครไปไม่ถูกโทรศัพท์ไปก่อนเลยจ้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก เก้า สาม แปด สาม ห้า หรือเข้าไปส่องใน Facebook กันก่อนนะคะ
ครับ
นินเฟรช คอฟฟี่ แอนด์ เฟรนด์ จ้า
อ๋ออะเห็นแล้วอาจจะแปลกๆหน่อยแต่มันมีจริงๆนะ
ค่ะ
ใช่
สำหรับ
อา ใช่
กาแฟมะพร้าวแบบนี้
มะพร้าวน้ำหอม
ค่ะเป็นทางเลือก
ผม ผมนี่เคยไปทานแล้วอันนี้จริงๆ
ค่ะ อา
ไม่ต้องไปถึงประจวบกรุงเทพก็มี
ค่ะ
เออ
อืม
ร้านเนี่ยอยู่แถวแถวเมืองนนท์
นนทบุรี
อา
นนทบุรีอ่าลองไปทานกันดูนะครับโอ้โหอร่อยนะมันจะเข้มข้นแบบว่าขมๆหน่อยแต่มีความ
เออ
มีความหอมๆ
หอมหวานของ
มันหอมหอม
หวาน
มะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวไอ้หอมน้ำมะพร้าวจริงๆ
ๆเออไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยอาลองดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคอกาแฟค่ะ
ค่ะ